ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz E220 คันนี้เป็นปี 1994 ครับ เกียร์อัตโนมัติ ภายในเบาะหนัง ปรับไฟฟ้าคู่หน้า Airbag ระบบเบรก ABS ล้อแม็กขอบ 17 ยางดี รถสภาพดีไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำ พร้อมใช้งานได้เลย เจ้าของลงข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่กรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ID Line ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ